สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวรถยอดนิยมของคนวัยทำงานนะคะ โดยราคาก็จับต้องได้นะคะ สมรรถภาพการใช้งานของรถนี่ดีเยี่ยมเลย จะเป็นรถรุ่นไหน รถอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มต้นรีวิวกันนะคะ ที่รถ TOYOTA ALTIS นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว หนึ่งจุด หก จี นะคะ ตัวนี้จะได้เป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าของตัวรถกันก่อนนะคะ ด้านหน้าของตัวรถนะคะไฟนะคะ จะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับคิ้วสวยๆนะคะ แล้วก็กระจังหน้าทรงสปอร์ตนะคะ ชุบโครเมียมด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ จะได้ลักษณะหน้าที่โฉบเฉี่ยวนะคะ ได้มีมีความสปอร์ตนะคะในตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวรถกันค่ะด้านข้างของตัวรถนะคะ เพิ่มความสปอร์ตด้วยล้ออัลลอยนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้นะคะ ได้ยางที่สวยงามนะคะ ยางยังใหม่อยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ได้ไปใช้ใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างนี่ค่ะ จะเป็นกระจกด้านข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถ จะมีไฟเลี้ยวติดด้านข้างของกระจกมองข้างด้วยนะคะมือจับค่ะ มือจับก็จะเป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านท้ายของตัวรถนะคะ ห้องเก็บสัมภาระกันค่ะ อันนี้ฝาท้ายนะคะ ก็จะสั่งงานด้วยรีโมทนะคะ รีโมทก็จะเป็นแบบสามปุ่มแบบนี้เลยนะคะ สามารถสั่งการสั่งงานได้นะคะ เปิดฝาท้ายด้วยรีโมท มาดูความกว้างและความสะดวกสบายกันค่ะ ของ TOYOTA ALTIS ตัวนี้นะคะ ความกว้างความสะดวกสบายนะคะเก็บสัมภาระได้มากมายเลยนะคะ ทางด้านหลังนี้นะคะ มาดูด้านล่างกันมั่ง ล้อยางอะไหล่ค่ะ ตรงนี้แม่ลงแม่แรงอะไรอยู่ครบนะคะ นะคะ ค่ะจะได้เป็น TOYOTA ALTIS นะคะ หนึ่งจุด หก จี นะคะ ตัวนี้เลย ค่ะด้านในตัวรถนะคะ เปิดมานะคะ ดูที่แผง แผงข้างประตูก่อนนะคะ ก็จะมีระบบการใช้งานนะคะ สั่งงานของระบบปรับกระจกนะคะ ตรงนี้นะคะ บานหน้า บานหน้าฝั่งคนขับเป็นออโต้นะคะ อ่า สวิตช์ล็อก ปลดล็อกอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านตรงนี้เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ปรับไฟฟ้านะคะ กระจกไฟฟ้าด้านข้างนะคะ ปรับปรับเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ ตัวเบาะนะคะ เบาะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นก็จะเป็นเบาะสีครีมนะคะ แล้วก็ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็ยังปรับมืออยู่นะคะ จะได้อยู่ในตัว หนึ่งจุด หก จี นะคะ แล้วก็ พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยตัวนี้ก็จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานวิทยุนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเลขไมล์กันนะคะ มาสตาร์ทรถดูกันนะคะ เป็นเลขไมล์สามารถเช็คศูนย์ได้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่แสนเจ็ดแปดพันนิดหน่อยนะคะ ค่ะ มาเริ่มต้นด้วยรายละเอียดภายในตัวรถนะคะ ภายในตัวรถรายละเอียดก็ดูหรูหราค่ะ ดูสะอาดตานะคะ มีพรมกระดุมปูมาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับเบาะนะคะ เบาะสีเบจนะคะ คอนโซลหน้าด้านตรงนี้ก็จะเป็นสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำด้านบนนะคะ อ่ะแล้วก็ ตัววิทยุค่ะ วิทยุตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นวิทยุเดิมติดมากับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็แอร์ด้านแอร์ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์ปรับออโต้มืออยู่นะคะ power outlet ค่ะ power outlet ก็จะมีอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องวางของด้านนี้นะคะ มินินิดนึงนะคะ ด้านเกียร์ก็จะเป็นเกียร์มาตรฐานของ Toyota ค่ะ เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดเลยนะคะ แล้วก็ช่องวางแก้วตรงนี้นะคะ สามารถวางแก้วได้ใหญ่ๆได้สองใบเลยนะคะ สะดวกสบายในการใช้งานนะคะ ตรงนี้ไม่ใช้ก็เอาออกนะคะ ช่องเก็บของค่ะ ช่องเก็บของตรงนี้ก็จะเปิดได้สองชั้นนะคะ ชั้นแรกนะคะ ชั้นที่สองนะคะ อ่า แล้วก็ด้านบนค่ะ ด้านบนก็จะเป็นด้านบนแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งนะคะ จะเป็นไฟเปิดปิด ด้วยมือนะคะ ไม่ใช้ก็ปิดเนาะ อ่า อย่างนี้เลยนะคะ ไฟด้านบนตรงนี้ก็ยังเป็นสีส้มอยู่นะคะ เป็นไฟแบบทัชแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็ตรงวิทยุตรงนี้นะคะ แต่ตกแต่งด้วยลายไม้ ค่ะ เพิ่มความหรูหราค่ะ ให้กับตัวรถด้วยพรมกระดุมด้านในนะคะ ดูสะอาดดูสบายตานะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านหลังตัวรถกันค่ะ ค่ะ มาดูที่รายละเอียดด้านหลังตัวรถกันนะคะ ด้านหลังตัวรถ เริ่มจากเพดานก่อนนะคะ ไฟ ไฟก็เปิดปิดได้แบบนี้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้มีช่องเก็บของนะคะ แล้วก็ ดูสะอาดหรูหราสะดวกสบายนะคะ ดูเป็นรถอเนกประสงค์นะคะสำหรับคนวัยทำงานตรงนี้เหมาะมากเลย ด้วยราคาด้วยนะคะ แล้วก็ด้วยตัวรถด้วยนะคะ แล้วก็ ความกว้างของตัวรถนะคะ ก็จะ มีระยะห่างประมาณนี้เลยนะคะ big size นั่งได้สบายๆเลยนะคะสองคน นะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด รอบๆตัวรถอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ โดยที่รอบๆตัวรถคันนี้นะคะ รับประกันได้เลยนะคะการชนหนักพลิกคว่ำนะคะคันนี้ไม่มีนะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะ เดิมมาจากโรงงานจริงๆนะคะ ไม่มีการชนนะคะ อันนี้รอยเม็ดอาร์คนะคะ เราแกะให้ดูตามจุดตามจุดเลย นะคะ รอยเม็ดอาร์คสวยมากค่ะ ลูกค้าที่อยากเข้ามาดูนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมกันได้เลยนะคะ ที่เต็นท์ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้นะคะ เต็นท์รถ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ของเราเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุด ลูกค้าสะดวกสบายเข้ามาวันไหนเข้ามาได้เลย อันนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด ที่ห้องเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดนะคะ ความสวยงามของห้องเครื่องของรถ Toyota Altis คันนี้ดีกว่านะคะ อ่านะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นจากฝากระโปรงก่อนค่ะ ดูฝากระโปรงนะคะ ดูจากหัวน็อตก่อนนะคะ ตั้งอ่าหัวน็อต นะคะ แล้วก็เราก็ดูฝากระโปรงค่ะ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงแท้นะคะ เดิมเดิมเลยนะคะ ไม่มีการถอด นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะคะรถคันนี้ ค่ะ แล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนค่ะ ก็ยังอยู่นะคะ ยังไม่เปื่อยยังไม่เน่านะ แล้วก็ฝาครอบเครื่องทุกอย่างอยู่สมบูรณ์หมด ครบทุกอย่างนะคะ Toyota Altis คันนี้นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะ แล้วก็มาดูที่คันหน้ากันค่ะ คันหน้านะคะ คันหน้าก็ยังเป็นคันหน้าเดิมอยู่นะคะ ทั้งแผงเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน Toyota Altis คันนี้นะคะ จะได้ความสะดวกสบายในการใช้งานนะคะ ใช้คล่องตัวนะคะ เป็นรถที่ไม่เล็กมากเกินไปนะคะ จะได้เป็นรถขนาดกลางๆนะคะ ที่ราคาไม่สูงมากนะคะ เหมาะสำหรับคนวัยทำงาน ค่ะ นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะสำหรับลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่สนใจ ที่สนใจนะคะรถ Toyota Altis คันนี้นะคะ จะเป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัวนี้ สองพันสิบห้า นะคะ ราคานะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนส สามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ซึ่งราคานี้ไม่แพงเลยนะคะสำหรับ การใช้งานนะคะภายในตัวรถนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด สอง ห้า แปด เจ็ด นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการจัดไฟแนนซ์หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ทางเต็นท์ของเรา มีบริการขับรถไปให้ลูกค้าดูนะคะ ถึงที่บ้านเลย พร้อมจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ มีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะคะ นานสูงสุดถึง สอง ปีเลยนะคะ แถมบริการฉุกเฉินไปให้ในตัวด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจรีบทักรีบจองเข้ามานะคะ รถสวยๆแบบนี้มีไม่เยอะนะคะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะ อ่าฝาก Toyota Altis คันนี้เอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ